สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ช่างโทนมาอีกแล้วนะครับ EP ที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ไม่ได้นับ EP นะครับ เสร็จงานไปอีกหนึ่งคันนะครับโอ้ยกว่าจะเสร็จนะครับ เล่นเอาหัวหกก้นขวิด ตีหนึ่งมา3 คืน4 คืนครับ ช่วงนี้คิวงาน ที่รับไว้เนี่ย ค่อนข้างจะทับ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 กันครับ เพราะว่าช่วงแรก ๆ ที่นัดไว้ของมันยังไม่เข้า แล้วพอของเริ่มเข้าแล้วเนี่ย คิวก็ทับกัน ช่างทนจะตายแล้วครับ ตั้งแต่เช้ายันตีหนึ่งตีสองทุกวัน นะเดี๋ยวเสร็จคันนี้แล้วก็มี รถพี่ฝน แล้วก็เดี๋ยวมีรถพี่ต้อยอีกคันหนึ่ง นะครับเคลียร์จบ3คันนี้ ช่างทนจะพักผ่อนซะหน่อยละ ไม่ไหวเพลียมากนะครับ คันนี้เป็น Toyota Commuter รุ่นยอดนิยมอีกแล้ว นิยมมาก ๆ เลย นะครับ เปิดแอร์ไว้อยู่ <laughs> แต่ว่าแอร์ยังไม่เย็นเลยวะ เหงื่อแตกซิกเลย เดี๋ยวผมจะพาไปดู งานระบบไฟของผมในรถคันนี้นะครับ ไปดูกันนะครับผม เปิด เราอยู่ในรถ นะครับ Toyota Commuter นะครับ คันนี้ทำห้องน้ำมาจาก ของพี่กันนะครับ ราชบุรีนะครับ ไปดูห้องน้ำก่อนดีกว่า90,000ใครอยากได้ห้องน้ำแบบนี้ครับ ติดต่อช่างทนได้เลย 90,000นะครับ จบจบเลย 90,000นะครับ หล่อไฟเบอร์ขึ้นมานะครับ อ่างล้างหน้า โถสุขภัณฑ์นะมีทั้งแบบสุขภัณฑ์เซรามิกแบบหล่อ มีหมดนะครับ แล้วแต่ลูกค้าต้องการไปคุยกันเองนะครับ ว่าอยากได้ยังไง เครื่องทำน้ำอุ่นมีพร้อมนะครับ นี่เอาห้องน้ำให้ดูคร่าวๆนะครับ พอดีคลิปนี้จะให้ดูระบบไฟ <laughs> แป๊บหนึ่ง ผมขอ จัดการขาตั้งกล้องผมแป๊บหนึ่ง ปึ๊บ ปึ๊บโอเค ระบบไฟนะครับ นี่ทำไว้อยู่ตรงหน้าห้องน้ำเลย นะครับ ข้างห้องน้ำเลย วันที่พี่เจ้าของรถทำเฟอร์นิเจอร์ ผมบอกว่าให้เอาสายไฟเนี่ย ไปไว้ตรง จุดแบตเตอรี่อยู่ตรงไหนไปวางตรงนั้น มาถึงเซอร์ไพรส์ผมเลย เอาสายไฟมาไว้หน้าห้องน้ำทีนี้งานยากช่างสิครับ ต้องลากสายไฟครับ มุดลงใต้ท้องครับ นะครับ แล้วก็นี่ ไอ้กล่องไฟมันอยู่ตรงนี้นะครับ ชุดแบตเตอรี่มันอยู่ใต้เบาะตรงนี้นะครับ สร้างความลำบากบนให้ช่าง <laughs> กลั่นแกล้งกันชัดๆนะครับ ก็เดิน มาใต้ท้องนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่วางคอมเพรสเซอร์แอร์นะครับ Panel มีอะไรบ้างก็ step เดิมๆครับมอนิเตอร์นะครับสวิตช์มอนิเตอร์สวิตช์อินเวอร์เตอร์220 โวลต์LED กลางรถนะครับ LED ห้องน้ำพัดลมห้องน้ำนะครับ ปั๊มน้ำนะครับ แล้วก็อันนี้ 12 โวลต์คุมตัวใครตัวมันนะครับ Quick Charge แล้วก็ USB 3.0 นะครับ คันนี้พิเศษขึ้นมาก็คือมีเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ ผมก็เลยต้อง ติดตั้งตู้คอน sumer เพิ่มให้นะครับ ซ้ายมือเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ ขวามือเครื่องปรับอากาศนะครับ ตอนนี้เราเปิดแอร์อยู่นะครับ แวบเข้ามาที่ตัวแอร์ครับ นะครับแอร์ชิคนะครับ ตัวนี้นะครับ ช่างโทนไม่มีขายไม่ได้ติดตั้งยี่ห้อนี้นะครับแอร์ยี่ห้อนี้ยี่ห้อชิคนี่มาจาก อู่น้าเหลิมนะครับ เฉลิมชัยอะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้วนะครับ ถ้าอยากได้แอร์บ้านที่เป็นแอร์บ้านอินเวอร์เตอร์ที่ cost ไม่สูงมากนะครับ ยี่ห้อนี้นะครับของจีนเนี่ยนะครับชิคนะครับ ติดต่อหาอู่น้าเหลิมได้เลยนะครับ ไม่ต้องถามช่างโทนช่างโทนไม่ได้ติดยี่ห้อนี้นะครับ ก็ให้ดูแค่คอยเย็นนะครับ ส่วนงานติดตั้งของน้าเหลิมก็ผม ไม่ให้ดูแล้วกันนะครับ <laughs> มีอะไรบ้างเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับไมโครเวฟครับไมโครเวฟ1ตัวซัมซุงนะครับ ตู้เย็น ตู้นี้น่าจะ90กว่าลิตรนะครับ เป็น2ประตูนะครับ ตู้เย็นจากจีนราคาไม่แพงครับ น่าใช้ นะเย็นเจี๊ยบเลย เย็นเจี๊ยบเจี๊ยบเลยนะครับ ข้างบนชั้นบนชั้นล่าง น่ารักกระจุ๋มกระจิ๋ม เข้าท่า แต่เสียอย่างเดียวมันใส่ขวดน้ำที่ปั๊มแก๊สแถมไม่ได้ <laughs> เล็กไปหน่อย เดี๋ยวเจอรถช่างทนเล่นตู้เย็นแม่ง6คิวไปเลย <laughs> นะอันนี้ก็คือภาพโดยรวมนะครับ แอร์ติดไว้แถวแถวบริเวณหัวเก๋งหน้าบริเวณศีรษะคนขับรถนะครับ แล้วก็ panel ระบบไฟผมก็อยู่ตรง ข้างซ้ายมือของประตูห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำเนี่ยถ้าอยากได้นะครับ ติดต่อช่างโทนได้เลยนะครับ 90,000 เหมือนโรงงานแต่ตรงๆเลยช่างโทนได้ค่าคอมมิชชั่นนะครับ เพราะฉะนั้นอยากอุดหนุนกันก็ติดต่อผ่านช่างโทนนะครับ ขอค่าคอมมิชชั่นจักน้อยแน่ <laughs> ว่าไป ครับผมทีนี้มาดู ชุด แบตเตอรี่นะครับ นี่ยัดไว้ในรูนี่ เป็นอะไรที่ทำงานยากยากนะครับ แต่ก็ทำจนเสร็จนะครับ แบตเตอรี่นะครับ 300 แอมป์ 24 โวลต์นะครับ ประมาณ 7.8 กิโลวัตต์ฮาวหรือ 8 กิโลวัตต์ฮาวโดยประมาณนะครับ อยู่ข้างในนู้นเลยลึกๆนะครับ มองไม่เห็น จูนยากมาก บอกขอพื้นที่เยอะกว่านี้ นะ เพื่อนๆ ถ้าเป็นลูกค้าช่างโทนนะครับ ขอพื้นที่วางระบบให้มันเยอะกว่านี้หน่อยนะครับ อันนี้น้อยเกิน ช่างปวดเหตุ นะครับ แต่ก็ ทำจนลุล่วงไปได้โดยดีนะครับ จบไปอีก1งาน ลูกค้าก็ กำลังจะ มารับรถนะครับ ด้านบนคันนี้ไม่มีโซลาร์เซลล์นะครับ เพราะว่าพี่เจ้าของรถ request ว่าไม่เอาโซลาร์เซลล์ นะครับ มีแค่ชาร์จไฟบ้านกับชาร์จไฟรถ2อย่างนะครับ ตอนนี้ เปิดแอร์อยู่แล้วก็เสียบปลั๊กไฟบ้านชาร์จอยู่นะครับ เหลือชาร์จเข้าอยู่2แอมป์ แบตมันเต็มแล้วนี่หว่า <laughs> แบตเริ่มเต็มแล้วนะครับ แต่ยังไม่ 100% ก็ชาร์จไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึง 100% นะครับ โอเคครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับงานระบบไฟฟ้าของ รถคันนี้นะครับ Toyota Commuter นะครับ รุ่นยอดนิยมนะครับ มีห้องน้ำในรถนะครับ เดี๋ยวผมจะแพนกล้องให้ดูรอบๆนะครับ นี่ผมยืนอยู่ตรงกลางนะครับ มีเบาะ ที่ปรับเป็นเตียงนอนได้นะครับ มีเตียงนอนอยู่ด้านท้ายนะครับ เป็นเตียง2ชั้นนะครับ เปิดขึ้นมานะครับ เขาจะนอนกันยังไงวะ เหมือนมันจะน้อยๆยังไงชอบกลนะ แต่ เขาน่าจะนอนได้แหละ เขาถึงได้ทำมานะครับ ก็มีเบาะนั่งตรงนี้นะครับ นี่แหละครับ จุดวางแบตเตอรี่ของผม เปิดฝาอะไรไม่ได้เลย ให้ยัดเข้า ตรงนี้ที่เดียว นะครับ ขอความกรุณาอย่าทรมานช่างกันอีกเลยนะครับ มันใช้เวลามาก <laughs> มันไม่เสร็จง่ายก็เพราะต้องมุดไปจูนนี่แหละ <laughs> โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวขอ ตั้งกล้อง หันหน้ามาคุยกับช่างโทนแป๊บหนึ่งขอโฆษณาแป๊บหนึ่ง นะครับ ตอนนี้นะครับ งานระบบไฟในรถแคมเปอร์ของช่างโทนเนี่ยคิวมันจะเต็มหมดแล้วนะครับ ปี 65 เนี่ย เพราะฉะนั้นก็คือ หลังจากนี้นะครับ ตอนนี้คิวอยู่เดือน 10 นะครับ เราก็จะรับแค่ เดือน 10 เต็มแล้วจะไม่รับแล้วนะครับ เพราะว่าเดือน 11 กับเดือน 12 ช่างโทนเป็นช่วงเวลา high season ที่ช่างโทนจะไปเที่ยวบ้างนะครับ ไม่รับงานนะครับ เพราะฉะนั้นหลังจากนี้เจอกันอีกทีปีหน้านะครับ ใครที่จีบไว้ ช่วงระหว่างที่จีบนี้ อยากจะได้คิวก็โอนมาจำไว้นะครับ หมดแล้วก็ไม่รับแล้วเจอกันปีหน้า ปีนี้ไม่ไหวแล้วครับ เหนื่อยเหนื่อยมากเหนื่อยมากเหนื่อยแบบ ตอแต่มาก โอเคครับฝากไว้นะครับคลิปนี้ไม่ขอโฆษณาเยอะนะครับ เพราะโฆษณาไปคลิปที่แล้วแล้วนะครับ สนใจก็ทักทายมาหาช่างโทนนะครับ 0863997385 ระบบไฟ ระบบแอร์เฟอร์นิเจอร์ไม้ ห้องน้ำ ครบวงจรนะครับ มาที่ช่างโทนที่เดียวจบงาน happy ending เยี่ยมยอดที่สุดครับ เน้นงานคุณภาพครับ แต่ราคาแพงนะครับ แพงแน่นอนต่อไม่ลดนะครับ เพราะว่าของมันขึ้นราคามาเรื่อยๆนะครับ อย่างแรกคือแพงอย่างที่สอง ใช้เวลานานนะครับ ท่านที่เร่งเร่งรีบๆแล้วจะต้องให้ได้ตามกำหนดเป๊ะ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  ไม่ต้องทักมานะครับ ไม่รับครับ ไม่รับ รีบๆไม่ต้องมานะครับ เข้าใจตรงกันไม่รับครับ เพราะว่างานช่างโทนเป็นงานที่ต้องค่อยๆทำบิวอารมณ์ไปด้วยทำไปด้วยค่อย ๆทำนะครับ งานเนียนๆมันจะใช้เวลา ถ้างานเร่งๆรีบๆไม่อยากไล่ลูกค้าครับ แต่เชิญสำนักอื่น <laughs> เพราะว่าไม่ใช่อะไรหรอกผมไม่ไหวแล้ว <laughs> โอเคครับ ฝากไว้เท่านี้นะครับผม ไว้เจอกัน EP หน้าคลิปหน้าเป็นคันไหนติดตามชมตอนต่อไปครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ